ที่ดีในลำไส้นะคะ โปรเนาะ โปรคือเชื้อนะ
ครับ
อ่า พรีค่ะ พรีไบโอติกคืออาหารของเชื้อ
อ๋อ
อ่าแปลว่าถ้าผลิตภัณฑ์ที่มีทั้ง พรีและโปรไบโอติกหรือเรากินทั้ง พรีและโปรไบโอติกร่วมกันจะเป็นการทำงานที่สมบูรณ์แบบ
อ๋อ อย่างนี้คือไม่ได้ขาดตัวใดตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ทำงานไปด้วยกัน
ทำงานไปด้วยกัน
ครับ ซึ่งเทรนด์สุขภาพของคนรุ่นใหม่เนี่ยเน้นป้องกันไม่เน้นรักษาในเรื่องการทานอาหารใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าอันนี้ถูกต้องเลยนะคะในฐานะที่อยู่ในศาสตร์ของชะลอวัยมานะคะการป้องกันเนี่ยสำคัญมากๆเราเปรียบร่างกายเราเหมือนรถเนาะถ้าเราเช็คระยะหมั่นเช็คระยะหมั่นดูแลสุขภาพมันก็จะเสียช้าลง
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นอะไรรุนแรงเป็นโรคขึ้นมามันก็จะไม่ได้รุนแรงมากมีการฟื้นฟูที่เร็วกว่าคนที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยการเช็คระยะสม่ำเสมอด้วยตัวเราเองเนี่ยสำคัญมากๆเลยอยากเน้นที่จุดนี้สุดๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วตัวไบโอตัวโปรไบโอติกเนี่ยสำคัญกับระระบบ
ลำไส้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ระบบทางเดินอาหารของเรายังไง
ระบบทางเดินอาหาร
อ่ะเราต้องบอกว่าอย่างเอ่อเราต้องบอกว่าในจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเรานะคะถ้าเรารีดรีดพี่เอกกี้ออกมานะคะรีดคุณอ้นออกมาตัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยเรามีหนักถึงประมาณโลครึ่งได้
โอ้ โห
ในตัวเรา
นะคะ ในตัวเรานะคะแล้วก็จุลินทรีย์ที่ดีเหล่านี้เนี่ยจะมีผลกับระบบอื่นๆมากมายไม่ใช่แค่ลำไส้นะคะลำไส้แน่นอนอยู่แล้วทำให้ลำไส้สมบูรณ์แข็งแรงขับถ่ายเป็นไปตามปกตินะคะนอกจากนี้เนี่ยงานวิจัยยังบอกอีกว่าจุลินทรีย์ที่ดีต่างๆที่เรามีครบสมบูรณ์จะสามารถกระตุ้นระบบอื่นๆได้เช่นระบบภูมิคุ้มกันระบบสมองนะคะนอนหลับสนิทมากถ้าเราขาดจุลินทรีย์เหล่านี้ก็เรื่องขับถ่ายแน่นอนใหญ่ในสมองได้ซึ่งการลดน้ำหนักด้วยโปรไบโอติกนะคะเขาเรียกว่าเป็นการลดน้ำหนักแบบ
ค่ะ
stress free คือไม่มีความเครียด
ค่ะ
อ่าคือมันจะสามารถปรับสมดุลของเราในสมองด้วยความอิ่มความหิวรวมถึงการกระตุ้นการเผาผลาญได้อย่างมีนัยสำคัญ
ความแตกต่างของแบรนด์ปนันชิตาที่
เออ ใช่
เหมือนกับท้องตลาดที่แบบแตกต่างกันนะ
ใช่
ใช่
เข้าใจป่ะ
ใช่ เพราะว่าในเมื่อมันอ้วนก็กินจุลินทรีย์คนผอมเข้าไปเลยจบ
อืม
แม่
โอ้
นึกออกปะ
เฮ้ยแต่เราเพิ่งเคยได้ยินนะจุลินทรีย์คนผอมง่ายเลยเนาะหมายถึงว่า
นี่ไง
คนเราอ้วนเรากินจุลินทรีย์คนผอมไปเลยเข้าใจเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
เข้าใจไหมเพราะว่าบางทีลดเท่าไหร่ก็ไม่ลงเพราะอะไร
เออ
เพราะว่าในร่างกายเราซึ่งไม่มีจุลินทรีย์คนผอมกินให้
ใช่
เออ
ตายก็ไม่ผอมก็เติมเข้าไปเลยค่
ใช่
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจุลินทรีย์คนผอมเราแบบจะเป็นหรือจะตายอยู่ในตัวถูกป่ะแม่ยัง
ะ มัน
activate อยู่ไหมมันทำงานมากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่รู้
ค่ะเพราะนั้นก็คือถ้าเราได้มีตัวช่วยนะคะในการกระตุ้นอะคิมินเซียตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวกีวีด้วยนะคะที่เป็นตัวสารสกัดกีวีออร์แกนิกนะคะค่ะ
อืม ค่ะตัวช่วย ค่ะ กระตุ้นช่วยกัน
ใช่ค่ะก็กระตุ้นช่วยกันเพราะตัวกีวีเมื่อกี้เป็นโพลีฟีนอลช่วยกระตุ้นอะคิมินเซียอีกนะคะ
ตายแล้ว
ครับ ถือว่าช่วยทั้งสองเลย two in one เลย ทั้งสุขภาพทั้งหุ่นด้วย
ใช่ค่ะ
เนอะคุ้มอ่ะเธอ
มีหลายตัวเลยนะปนันชิตาเนอะวันนี้ก็กินตัวนี้วันนั้นก็กินตัวนั้นเลยแล้วแต่ว่าเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนนะภายในมันไม่เหมือนกันเราก็ต้องดูว่าเราเหมาะกับอะไรเราควรจะกินผลิตภัณฑ์ไหนอะไรเงี้ยทุกคนจะได้แนะนำลูกค้าได้ถูกใช่ไหมคะ
เอาจริงๆคือแต่ละแต่ละสินค้าเนี่ยมาทำงานกับคนละอย่าง
ค่ะ
เราวางกับดักไว้หมดแล้ว
เออใช่
<laughs> ต้องกินทุกตัว
<laughs> คนนี้เป็นอย่างนั้นฉันมีจ้ะคนนั้นเป็นอย่างนี้มีค่ะว่าอย่างนี้
กินกินจุลินทรีย์คนผอมไม่กินกาแฟได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แม่
อ่ามันก็หลับ
เช้าเช้าตื่นมา
เออวันไหนเบื่อกาแฟก็ต้องกินโกโก้ไหม
เออ
โกโก้ต้องกินถ้าสำหรับใครไม่ไม่ถนัดกินกาแฟก็โกโก้ก็
เออ
ใช่ไหม
ต้องไว้แล้ว
อ่าน้ำหวาน
ก็
เออ
เราจะไปซื้อที่มันอ้วนทำไมเรามีอยู่
เป็นเป็น
เออ
แล้ว
brown sugar เราก็มีสิ
โอ้ย
ชานมก็มีชาไทยมี
อ่าแต่พอมีชานม brown sugar ชาไทยชาเขียวนมชมพูไปกินโอริโอปั่นจ้ะ
อ้าวดีนะ กิน